สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะมาไลฟ์พอดีมีเวลาว่างนะก่อนที่จะกินอาหารเย็นนะครับ ก็เจอคำถาม <laughs> ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะแล้วก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ ได้มาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ มีคนถามว่า ไอ้ความรู้สึกนะว่า ตัวกูของกูอันนี้ของเราอันนี้ตัวตนของเรานะหรือความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามีอัตตาเนี่ยนะครับ ถ้ามันอยู่ในสมองเนี่ย มันจะอยู่ส่วนไหนของสมอง น่าสนใจไหมคำถามเขาก็สนใจดีนะผมก็เลยคิดว่ามาอธิบายให้ฟังก็น่าจะสนุกเลยนะครับ พี่วันเพ็ญบอกหายไปนานใช่ใช่ นะอันนี้ประเด็นหนึ่งนะประเด็นที่สองก็คือว่า แล้วถ้า เวลาที่เรารู้สึกว่าเราพักผ่อนนะเราไปพักเราไปเที่ยวทะเลเราไปช้อปปิ้งที่เราแบบ ไม่ได้ใช้สมองอะไรเนี่ยนะหรือเรานอนแบบนอนแต่ตื่นอยู่นะนอนแบบแต่ยังตื่นอยู่เนี่ย ที่เราทั่วไปเราจะรู้สึกว่าเราพักผ่อนเนี่ยนะครับ สมองเราเนี่ยได้พักจริงๆหรือเปล่านะ ผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็จริงๆเนี่ยทาง วิทยาศาสตร์ทางสมองเนี่ยสามารถจะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ทุกท่านได้ฟังนะก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะวันนี้จะเป็น ต้องบอกว่าเป็นภาษา ธรรมะ นะเอามาดีครับคุณแม่ผมเข้ามา <laughs> จะเป็นภาษาธรรมะนะที่พ่วงกับวิทยาศาสตร์แบบลึกหน่อยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าผู้ฟังเนี่ยนะครับผู้ฟังจะต้องทำใจนะ ทำใจกับ ภาษาวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะครับเพราะผมจะพยายามอธิบายให้มันง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่ารับรองว่าได้ประโยชน์มากๆแน่นอนนะสำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องของธรรมะต่างๆนะ เบื้องต้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้นะตอนลงท้ายเนี่ยก็จะบอกวิธีด้วยนะว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะให้หยุดคิดได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจมากนะใครที่เข้ามาดูก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีเซลล์นะ ทั้งหมดนะ ไหนลองเพื่อนๆลองทายดูก็ได้นะใครที่เข้ามาดูตอนนี้ ลองทายซิว่าในร่างกายเราอะรวมเซลล์ทุกเซลล์เลยเนี่ย มันมีประมาณกี่เซลล์ มันมีประมาณกี่เซลล์ไหนลองยกตัวเลขอะไรมาก็ได้นะเราคุยกันเล่นๆนะครับก่อนที่จะเราเข้าไปว่าเฮ้ยไอความรู้สึกตัวกูของกูอัตตาตัวตนนะ มันอยู่ส่วนไหนของสมองแล้วพระอรหันต์พระ อริยเจ้าเนี่ยทำลายอัตตาตัวตนเขาไปทำลายตรงไหนของสมองนะวันนี้จะอธิบายให้เห็นภาพแบบวิทยาศาสตร์เลยนะครับ นะ ยังไม่มีตัวเลขทายมาเลย เฉลย <laughs> ไม่มีใครทายเฉลยเลยนะโอ้ตอนนี้ก็ดูกันอยู่100 กว่าคนนะครับ ในร่างกายเราทั้งหมดนะครับในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะ โอ้โหมีคนตอบใกล้เคียงมากเลยคุณนิชานันตอบมาแล้ว60 ล้านล้านเซลล์นะ จริงๆแล้วเนี่ยมีเท่าที่ผมนับดูเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่ได้นับจริงหรอกนะ ก็มีวิธีการนับหลายวิธีนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาสรุปเชื่อกันว่านะครับนะ มีอยู่37ล้านล้าน37ล้านล้านเซลล์นะซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากเลยนะครับ37ล้านล้านเซลล์นะ ทีนี้เนี่ย37ล้านล้านเซลล์เนี่ยมันจะแบ่งหน้าที่ไปมันจะเกิดจากเซลล์เซลล์เดียวถูกไหมตอนที่พ่อแม่ผสมกันเนี่ยมันจะเกิดจากเซลล์เซลล์เดียว แล้วเซลล์นั้นก็จะแตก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 ออกไปนะครับจนกลายเป็น37ล้านล้านเซลล์ดูความมหัศจรรย์ของมนุษย์ นะครับ ใน37ล้านล้านเซลล์ก็จะแบ่งหน้าที่ไปคุณไปเป็นกล้ามเนื้อคุณไปเป็นตับไปเป็นปอดไปเป็นไตไปเป็นนู่นนั่นนี่ไปนะครับแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งนะกลายไปเป็นเซลล์ของระบบประสาทนะที่ชื่อว่า neuron นะเซลล์ของระบบประสาทหรือเขาเรียกว่า nerve cell เนี่ยนะครับภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า neuron นะครับ neuron เนี่ยมีอยู่ ประมาณ 86,000 ล้านเซลล์นะเยอะมากนะ 86,000 ล้านนะครับก็ส่วนใหญ่อยู่ในสมองนั่นแหละนะฮะส่วนน้อยก็อยู่ในไขสันหลังแต่ส่วนน้อยก็คือเป็นพันล้านเซลล์นะที่อยู่ในไขสันหลังนะครับ 86,000 ล้านเซลล์มาฟอร์มกันเป็นรูปสมองนะครับ น้ำหนักเนี่ยของสมองเนี่ยหนักประมาณสัก2กิโลกรัมนะครับถ้าเอาน้ำหนักสมองมาชั่งเนี่ยนะสมองคนเนี่ยมาชั่งดูเนี่ย ได้2กิโลนะครับร่างกายคนเราเนี่ยหนักเท่าไหร่ 60-70 กิโล50ถึงช่วง 70-80 คนปกตินะ เป็นสมองไปเนี่ยประมาณสัก2กิโลนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า สมองของเราเนี่ยนะครับใช้เลือดไปเลี้ยงนะถึง1ใน5ของร่างกายคือ ไม่สนนะว่าใครจะใหญ่โตแค่ไหนนะสมองเนี่ยมีแค่2กิโลในร่างกายเนี่ยแต่ปรากฏว่า เลือด 100% ในร่างกายเราเนี่ย ต้องใช้ 20% นะครับเพื่อที่จะดันเลือดเนี่ย ไปเลี้ยงนะในเนื้อของสมอง นะน่าสนใจไหมแสดงว่าสมองเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อน มหาศาลจนแม้แต่บางคนเนี่ยนะ ก็บอกกันเลยนะว่า ตัวเราเนี่ยคือสมองสมองตายคือตายถูกไหมแม้ปัจจุบันเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็ยังคิดกันอยู่อย่างนั้นนะ ว่าถ้าสมองตายคือคนคนนั้นตายนะครับ ซึ่งจริงไหมนะ ตัวเราจริงๆแล้วอยู่ที่ไหน อันนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้เป็นคำถามที่ พ่วงออกไปเป็นคำถามต่อๆไปให้แล้วพวกเราได้ขบคิดกันต่อไปแต่ว่าผมคงไม่มาตอบคำถามพวกนี้ในวันนี้เพราะว่าวันนี้เราจะมาแค่ตอบคำถามเดียวก็เป็นวิทยาศาสตร์มากมายละนะฮะว่า ไอ้ความรู้สึกว่าอัตตาตัวตนของเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนของสมองนะ แล้วมีวิธีที่จะลดอัตตาตัวตนเหล่านั้นได้อย่างไรด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้เซลล์ของสมองเนี่ยนะฮะ 86,000 ล้านเซลล์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้อยู่กันแบบ กระจัดกระจายหรือไม่มีรูปแบบนะครับ เขาจะมามีความสัมพันธ์ต่อกันนะ เซลล์สมองเนี่ยเป็นเซลล์เหมือนเป็นรูปร่างที่เป็นถ้าใครเคยเห็นนะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นรูปลักษณะคล้ายๆรูปดาวแล้วก็มีหางยาวๆใช่ไหมไอ้หางยาวๆนั่นน่ะเขาเรียกว่าแอ็กซอนนะแอ็กซอนเนี่ยมันจะมารวมกันหลายๆอันนะจากเซลล์หลายๆเซลล์นะครับรวมกันเป็นเส้นประสาทนะครับ ทีนี้เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีการเชื่อมต่อสัมพันธ์กันนะเซลล์1เซลล์ของเซลล์สมองเนี่ยสามารถที่จะมี connection กับเซลล์สมองอื่นๆเนี่ย ได้อีกเป็นหมื่นๆ connection นะต้องพูดว่าอย่างนี้เลยนะได้เป็นหมื่นๆ connection นะเซลล์ตัวเดียวรับเซลล์อื่นๆและเซลล์ตัวนี้ก็ไปเซลล์อื่นๆอีก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นในสมองของมนุษย์เนี่ย นะคำนวณไม่ได้เลยนะว่าเราจะคิดอะไรเราจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเป็นอย่างไรต่อไปในความคิดของเราในอนาคตเนี่ยแทบจะคำนวณไม่ได้เลยนะขึ้นอยู่กับ input ขึ้นอยู่กับตัวกรองขึ้นอยู่กับ output ที่เราจะแสดงออกไปนะครับ มหาศาลเนาะ แต่ connection ทั้งหมดของเซลล์สมองเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาลองมาดูแล้วว่ามี connection ติดต่อกันส่วนสมองส่วนนู้นสมองส่วนนี้มาติดต่อกันเนี่ยหลักๆแล้วเท่าที่พบในปัจจุบันนะครับ เขาเจออยู่7 connection นะซึ่งเราเรียกกันว่า neural network นะ neural network ก็คือ neural ก็คือ neuro ก็คือสมองนะเซลล์สมองนะ network ก็คือเครือข่ายของมันเนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วยหลักๆเนี่ยอยู่7 neural network ซึ่งผมเชื่อว่า เพื่อนๆอาจจะคงเคยได้ยินคำว่า limbic อย่างเงี้ย limbic system นะเคยได้ยินไหมซึ่งเป็น area ของสมองส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องไปกับการ ควบคุมอารมณ์ต่างๆใช่ไหมครับหรือว่าความจำต่างๆเนี่ย limbic system เนี่ยอันนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆเนาะ วันนี้ไม่พูดถึง limbic system นะครับ นะ มันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่า somatosensory network ก็คือเป็นส่วนที่รับความรู้สึกต่างๆของร่างกายที่รวมกันเป็น network นะเป็น input ของเรานะครับมีส่วนที่เขาเรียกว่า ventral attention network มีส่วนที่เขาเรียกว่า dorsal attention network มีส่วนที่เขาเรียกว่า salience network นะครับ5 network นั้นผมไม่พูดถึง เพราะว่าถ้าอธิบายแต่ละ network เนี่ยแต่ละ network เนี่ยมีหน้าที่ต่างๆกันมหาศาลนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้ ธรรมะบวกวิทยาศาสตร์ เป็นภาษาที่จำเป็นต้องอธิบายด้วยภาษา ทั้งธรรมะและวิทยาศาสตร์นะ <laughs> เพราะฉะนั้น ภาษาวิทยาศาสตร์วันนี้เยอะแน่ๆนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น ใครที่ตั้งใจจะฟัง สบายๆก็อาจจะต้องใช้ความคิดนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าผมอธิบายให้คนเข้าใจได้แต่ชื่อมันไม่ต้องจำนะ ทีนี้มันจะพูดถึง network อยู่2 network ที่สำคัญกับร่างกายกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ network แรกนะผมพูดไป5ชื่อนะแต่2 network เนี่ยคือที่เหลือ อันหนึ่งชื่อ Central Executive Network Central Executive Network เนี่ยนะครับ มันคือหน้าที่ของมนุษย์อ่ะมันคือ network ที่ใช้ในการที่เราทำให้เราอ่ะมนุษย์เนี่ย มันต่างกันกับ สัตว์อื่นๆสัตว์อื่นๆจะอาจจะไม่มี Central Executive Network ดีเท่ามนุษย์ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะแต่อาจจะดีไม่เท่าเรา เพราะว่าอันเนี้ยของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น high level คือเป็นระดับสูงของความรู้สึกของความการตัดสินใจจะทำอะไร ยกตัวอย่างเช่นคนเราเนี่ยมีการวางแผนการ ถูกไหมครับเราจะทำอะไรบางอย่างเราจะเริ่มมีการวางแผน planning ไปเลยนะ5ปี10ปี20ปีหรือแม้แต่พรุ่งนี้จะทำอะไรวันนี้จะแต่งตัวเสื้อผ้าสีอะไรหน้าผมทำอย่างไรนะครับวางแผนการดำเนินชีวิตวางแผน คู่ครองวางแผนทางด้านการเงินนะ problem solving ต่างๆนะเวลาที่เจอปัญหาแล้วเราคิดวิเคราะห์ต่างๆเราจะยับยั้งนะไม่ให้เราเนี่ยแสดงความผิดแปลกไปจากเพื่อนๆมนุษย์อื่นๆ เช่นเราจะไม่เดินแก้ผ้าในสังคมที่ใส่เสื้อผ้า เราจะ ไม่อยู่ๆก็ไปปัสสาวะในที่ที่ไม่สมควรใช่ไหมเราก็ต้องหาห้องน้ำนะฮะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเราจะไม่เดินไปหยิบ ของของคนที่วางเอาไว้อยู่ๆเราเดินไปหยิบแล้วก็เดินไปเนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะไม่ขโมยของคน ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยตัว Central Executive Network เนี่ย ก็เหมือนกับ ศีลที่ครอบเราไว้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นศีลอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่นะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของศีลธรรม ศีลธรรมจรรยาจารีตประเพณีนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีความแตกต่าง จากสัตว์อื่นๆนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญจริงไหมนะสำคัญสำหรับมนุษย์เลยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราใช้ Central Executive Network มากๆเพื่อนๆจะเกิดความรู้สึกว่ายังไง สมมุติว่าเราคิดวิเคราะห์ วางแผนการ planning เต็มไปหมดมี decision making ตลอดตลอดเลย นะ เราจะรู้สึกเครียดไหม นะแน่นอนทุกคนก็จะต้องคิดเหมือนกันว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้พลังงานของสมองมากเลยใช่ไหม เพื่อนๆก็จะคิดว่าไอ้ network เนี่ย มันคงจะใช้พลังงาน มากเลยจริงๆถูกไหมครับ นะใครเห็นด้วยบ้าง ใครว่า network เนี่ยใช้พลังงานมากๆอ่ะกด1มานะ นะทีนี้ผมพูดไป6 network 6 ชื่อนะครับ แต่มีอยู่ network หนึ่งซึ่งเขาเพิ่งค้นพบ นะครับ เขาเพิ่งค้นพบประมาณต้น 2000เนี่ยแหละปี 2000 กว่าๆนี่แหละนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเยลนะครับ มีคนกดหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คิดว่า Central Executive Network ใช้เลือดไปเลี้ยงสมองเยอะเลยถูกต้องไหมเพราะว่ามันคิดทั้งวันนะคนเรานะ เขาพบอีก network หนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งใน network เนี่ยนะฮะกลายเป็น network ที่เกิดการโต้ เกิดการ discussion นะเกิดความน่าสนใจเกิดขึ้นมากเลยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า default mode network หรือ DMN นะจำง่ายๆว่า DMN ก็แล้วกันชื่อยาวไม่ต้องจำจำว่า default mode network default ก็คือเหมือนกับว่า เป็นปุ่มเริ่มต้นใช่ไหมปุ่ม default ใช่ไหมปุ่ม default ก็คือปุ่มเริ่มต้น default mode network เขาเพิ่งค้นพบนะครับ เขาพบอย่างนี้ครับ เขาพบว่า default mode network เนี่ย มันทำงานตรงข้ามกันกับ central executive network คือเวลาที่เรา ในขณะที่เราตื่นอยู่นะ อันนี้ทั้งสองโหมดนี้ใช้เวลาที่เราตื่นทั้งหมดไม่ใช้ในตอนหลับนะครับ สมมุติว่าเราตื่นอยู่แล้วเรามีการคิดวางแผนการ ต่างๆ คิด decision making ต่างๆ เราจะใช้ central executive network นะครับ ในขณะที่ถ้าเราหยุดเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่คิดแล้วเราพักละ พอเราพักเราขออยู่เฉยๆหลับตา เราจะรู้สึกว่าอันนั้นคือการพักถูกไหม เราจะรู้สึกว่าอันนั้นคือการที่เราไม่คิดอะไรถูกไหมครับ นะ แต่ตอนนั้นน่ะเขาพบว่า สมองส่วนเนี่ยนะครับ default mode network เนี่ยนะครับมันทำงานมากขึ้นมันทำงานมากขึ้น นะแล้ว default mode network มันอยู่ที่ไหนบ้าง ผมเลยเอาสมองมาให้ดูนะครับ เอาข้างซ้ายแล้วกัน ผมชอบใช้ข้างซ้ายในการอธิบาย เพราะข้างซ้ายเป็นสมองข้างเด่นนะ default mode network เนี่ยนะครับ ทำงานมากขึ้นเลย โดยเขาพบว่า default mode network เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่บริเวณอันนี้สมองของคนอันนี้คือสมองคนด้านซ้ายนะอันนี้สมองด้านซ้ายซีกซ้ายนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่คือมองไปข้างหน้านะ อันนี้คือมองไปข้างหลังนะครับ ด้านหลังนะเหมือนผมหันหน้าอยู่อย่างนี้นะครับ นี่คือด้านบน นี่คือด้านล่าง นี่คือก้านสมองขออภัยนี่คือ cerebellum นะครับ และนี่คือก้านสมองนะครับ ก้านสมองอยู่ในนะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือ สมองของด้านซ้ายนะครับ ทีนี้ถ้าผมเอา สมองด้านในมาหันให้เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้หน้าคนนี้หันไปด้านนี้แล้ว นะฮะ ปรากฏว่าไอ้ส่วนที่เขาเรียกว่า default mode network เนี่ยคือสมองที่อยู่ในส่วนนี้ครับ frontal lobe ด้านหน้า สมองด้านหน้าด้านใน ด้านกลางข้างใน นะครับ สมองส่วนนี้ครับ posterior cingulate ไม่ต้องจำชื่อนะ แต่ผมจะชี้ให้ดูนะครับ สมองส่วนนี้ครับ นะครับ แล้วก็สมองส่วนใต้ๆอยู่ตรงนี้ครับ นะ สมอง4ส่วนเนี่ย มันมีเซลล์ประสาทที่มันแผ่ไปหากันแผ่ไปหากันนะครับและเวลาที่เรารู้สึกว่าเราพักสมองเนี่ยปรากฏว่าสมอง4ส่วนเนี่ย มันถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น นะ ถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นเท่านั้นยังไม่พอ มันทำงานมากไปกว่า Central Executive Network อีกด้วยซ้ำไปคือสมมุติว่าเลือด 20 อย่างที่ผมบอกไปว่าเลือด 20% ของร่างกายเราเนี่ยวิ่งไปเลี้ยงสมอง นะครับ ปรากฏว่า 80% ของเลือดที่ขึ้นมาสมองทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มาที่นี่แหละครับมาที่ Default Mode Network น่าตกใจมากเพราะอะไร เพราะในขณะที่เราคิดว่าเราหยุดพัก เราไม่คิดอะไรเลย นะครับสมองส่วนนี้ยังถูกกระตุ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับและใช้เลือดไปเลี้ยง มากมายมหาศาลกว่าส่วนอื่นๆอีกด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เขาเรียกว่า DMN Default Mode Network ซึ่ง area ของสมองส่วนนี้แหละครับที่นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เชื่อกันว่า เป็น area ที่ทำให้เรารู้สึกความเป็นตัวตนของมนุษย์นะเนี่ยเข้ามาที่ธรรมะแล้ว นะอัตตาตัวตนของมนุษย์ถูกสร้างนะโดยสมอง area network เหล่านี้ก็คือส่วนนี้ส่วนนี้นะครับส่วนด้านนอกนี้แล้วก็ส่วนสีม่วงนี้นะครับมันถูกสร้างให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีอัตตามีตัวตนเพื่อนๆสังเกตดูลองเวลาที่เรา บอกว่าเราไม่ได้คิดงานคิดการแล้วซึ่งเราหยุดคิดเรื่องไอ้ Central Executive Network แล้ว นะครับแต่เราจะคิดอะไรอยู่ในหัวครับ เราจะคิดถึงตัวเราเอง เช่นตัวเราเองที่อยู่ในอดีตบ้างตัวเราเองที่อยู่ในอนาคตบ้างเราจะเป็นยังไงในอนาคตถูกไหม นั่นแปลว่าสมอง4ส่วนเนี่ยนะฮะที่มันประกอบกันเป็นร่างแหเนี่ยนะครับ มันไม่เคยหยุดเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตัวตนความมีตัวมีตนอัตตา ของเราตัวกูของกูที่ท่านพุทธทาสพูดเสมอ มันไม่เคยหายไปจากหัวเราเลย มันไม่เคยหายไปครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกมากนะ ในขณะที่คนเรานึกว่าเราอ่ะกำลังพัก แต่ มันไม่ได้พัก <laughs> เลยจริงๆนะครับนะ ทีนี้อ้าวแล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้เราพักได้ นะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ปรากฏว่านะ เวลาที่เราอยากจะหยุด default mode network เนี่ยมันมีวิธีเหมือนกันนะ ซึ่งมันกลายเป็นวิธีที่ วิธีทางศาสนา ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีการพิสูจน์ด้วยทางวิทยาศาสตร์ว่ามันสามารถที่จะไปลด กิจกรรมของ DMN เนี่ย ได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับนะ ปรากฏว่าไหนลองทายที่ทำยังไงมันถึงจะหยุดกระบวนการที่มันไปกระตุ้น DMN ได้ ไหนลองทายดูสิ มีใครจะทายถูกบ้างไหม นะ มีวิธีการทางศาสนาครับ ก็คือการ สวดมนต์นั่งสมาธิครับ สวดมนต์นั่งสมาธิครับ ดูลมใช่ครับคุณสารลินถูกต้องครับ meditation ครับใช่ครับ ปรากฏว่านะครับนี่นิโคคุณนิโคก็บอกผมสมาธิ นะเป็นการยืนยันทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยนะครับว่าการทำสมาธินะครับ การที่เราหยุดแล้วเราดูลมหายใจของเราเนี่ยดูเข้าดูออกดูเข้าดูออกเนี่ยนะครับ สามารถที่จะลด นะการทำงานของ network นี้ลงได้นะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม <laughs> นะ การนั่งสมาธิเนี่ยไม่ได้ต้องนั่งนานด้วยนะมีหลายการศึกษาทีเดียวนะครับที่บอกว่านั่งสมาธิเนี่ยนั่งแค่ประมาณสัก13นาทีนะเท่าที่ผมดู paper นะครับ13นาที นะครับต่อวันนะ นั่งติดต่อกันไปประมาณ8สัปดาห์นะครับนะอันนี้เห็นผล ชัดเจนแล้วนะครับว่าไอตัว DMN เนี่ยนะฮะ default นะครับdefault DMN ก็คือ default mode network เนี่ยนะครับมันลดกระแสไฟฟ้าลดความตื่นตัวของ DMN ลงได้นะ การสวดมนต์นะก็เป็น mindfulness แบบหนึ่งคือเวลาที่เราท่องบทสวดมนต์ต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่ไปคิดไม่ไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆถูกไหมเพราะเราก็จะมาจดจ่ออยู่กับ เรื่องของเรื่องราวของการสวดมนต์ใช่ไหมครับ นะการรู้สึกตัวเช่นเราเขยื้อนตัวขยับแขนขยับขานะมีการพิสูจน์แล้วนะการทำแบบนี้เขาเรียก mindfulness นะครับ เราแปรงฟันอยู่กับแปรงฟันเป็นต้นนะครับ หรือเรามองอะไรที่เราเห็นหรือเราผัสสะที่เราสัมผัสโดยที่เรา ไม่ judgment อ่ะไม่ตัดสินว่ามันดีมันชั่ว มันควรจะเป็นยังไงมันไม่ควรจะเป็นยังไงเนี่ย นะอันนั้นคือ mindfulness คือความที่เรามีความรู้สึกตื่นตัวรับรู้อยู่กับภาวะที่เป็นปัจจุบันขณะ นะเขาพบว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะแบบนี้นะครับ นะ DMN เนี่ยถูก ลดบทบาทลงนะแล้วก็เป็นเหตุให้พอ DMN ลดบทบาทลงผมบอกว่า DMN มีหน้าที่ทำอะไรฮะ รู้สึกถึงความเป็นตัวตนตัวกูของกูใช่ไหมปรากฏว่าพอเราทำ mindfulness ทำ meditation นะครับจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆนะครับ ตัวตนมันจึงหายไปได้นะ นี่เป็นหลักการที่ไม่น่าเชื่อนะพูดแล้วขนลุกนะว่า คนโบราณนะไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนานะ เขาถึงมีการทำสมาธินะครับมานานแล้วนะแล้วคนที่ทำสมาธิมานานๆแล้วเนี่ยความเป็นอัตตาตัวตนความ ยึดมั่นถือมั่นเขาจึงลดลงได้นะวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งจะมาพิสูจน์นะ ในช่วงหลังๆนี่เองนะว่าเฮ้ยเราไปเจอไอ้ตัว DMN นะ และ DMN เนี่ยมันสามารถที่จะลด activity ลงได้จากการที่เรา เจริญสติสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมตอบคำถามเพื่อนๆนะ คนที่ถามมาอย่างน่าสนใจเลยว่า ความรู้สึกว่าตัวกูของกูอยู่ที่ส่วนไหนของสมอง ต้องบอกว่ามันกระจายอยู่ไปในหลายๆส่วนนะครับ โดยเฉพาะเราพบว่าส่วนที่มันกระจายไปเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่า default mode network นะครับ ซึ่งมันอยู่ในสมองส่วนหน้าสมองส่วน เขาเรียกว่า แหมจะไปพูดชื่อแพทย์เยอะ <laughs> มี mesial frontal นะครับ ตรงนี้เขาเรียก precuneus นะฮะ ตรงนี้เขาเรียก posterior cingulate gyrus นะครับ แล้วก็ inferior parietal นะสี่ส่วนเนี่ยมันกระจายอยู่ในสมอง ซึ่งมีตัวตนจริงๆ มีรูปธรรมให้เราจับได้จริง นะครับ มีรูปธรรมให้เราจับได้จริงๆว่ามันอยู่ area นี้นะ มันอยู่ area นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตนตัวกูของกูมีบทบาทส่วนหนึ่งมาจาก area ในนี้ของสมองนะครับ และ การที่เราจะลดบทบาทของตัวกูของกูได้ นะครับ ก็คือการฝึกสมาธินั่นเองนะครับ และนะอีกคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าบางคนเนี่ยบอกว่า เวลาที่เราหยุดพักสมองโดยที่เราบอกว่าเฮ้ยเราไปช้อปปิ้งเรานอนเฉยๆเรา ไม่คิดแผนการในอนาคตแล้วสมองได้พักหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้พักครับ เพราะสมองส่วน default mode network นี้นะยังคงถูกกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้อยู่นะ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์นะระหว่าง สิ่งที่มีมาแล้วในอดีตคือ meditation และสิ่งที่วิทยาศาสตร์เนี่ยมาค้นพบ และเอามาส่งเสริมกันและหาวิธีแก้ไขด้วยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่เราจะได้พักสมองอย่างแท้จริง การพักสมองอย่างแท้จริงคือการทำ mindfulness นะครับนั่งสมาธิเจริญภาวนาสวดมนต์นะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ activity ของ DMN เนี่ยลดลงไปได้นะครับ อย่างแท้จริงนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาธรรมะมาอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ อาจจะยากไปสักหน่อยนะ ต้องขออภัยเพราะว่าไม่รู้จะพูดได้ง่ายกว่านี้ยังไงแล้วนะครับ แต่ว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่ๆสำหรับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะและสมองนะครับ แล้วผมคิดว่าโหมดอื่นๆ neural network อื่นๆเนี่ยอาจจะค่อยๆเอามาเล่าให้ฟังนะครับในอนาคตนะ หรือว่าเรื่องของ mindfulness ซึ่ง ตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมศึกษาในหมู่นักวิทยาศาสตร์นะ จะเอามาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ